ก็ขอสวัสดีทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ผอ.กรกนกนะคะ ก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับลูกๆของเรานะคะ ที่มาเรียนในโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดนะคะ ว่าลูกๆของเรามาเรียนเนี่ยทำไมต้องมาเรียนล่ะ โรงเรียนที่บ้านไม่มีเหรอ หรือผู้ปกครองบางคนนะคะ ก็มีปัญหาขัดแย้งกับคุณตาคุณยาย คุณปู่คุณย่า กับญาติพี่น้องนะคะว่า ลูกคนเดียวเลี้ยงไม่ได้เหรอ ทำไมจะต้องให้ไปเรียนตั้งไกล แล้วก็ ไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่ด้วย บางคนมาเดือนนึงค่อยรับกลับ หรือบางคน เทอมนึงปิดเทอมค่อยกลับ หรือบางคนต้องเป็นปีเลยนะคะ ก็เกิดความขัดแย้งกันนะคะ ฉะนั้นวันนี้เรามาทำความเข้าใจกันนะคะ ว่าเอ๊ะทำไม ลูกๆของเราที่เป็นคนตาบอดต้องมาเรียนโรงเรียน แล้วก็ต้องมาอยู่กับคุณครูที่โรงเรียนด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ ที่ประเทศไทยของเรานะคะ มีโรงเรียนสอนคนตาบอดอยู่ประมาณ 16 โรงเรียน ไม่ประมาณละค่ะ 16 โรงเรียนนะคะ ก็คือมีโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนืออยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ โรงเรียนสอนคนตาบอดภาคใต้อยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี 2 โรงเรียนเนี่ยค่ะ เป็นโรงเรียนของรัฐบาลนะคะ 2 โรงเรียนแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นโรงเรียนของมูลนิธิธรรมิกชนของเราเนี่ยค่ะ ที่ผอ.กรกนกเป็นผอ.มูลนิธิอยู่นะคะ มี 10 โรงเรียนค่ะ มีโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดขอนแก่น โรงเรียนการศึกษาคนตาบอดร้อยเอ็ด โรงเรียนการศึกษาคนตาบอดนครราชสีมา โรงเรียนการศึกษาคนตาบอดและคนตาบอดพิการซ้ำซ้อนลพบุรี โรงเรียนบ้านเด็กรามอินทรา โรงเรียนธรรมิกวิทยา โรงเรียนการศึกษาเด็กตาบอดพิการซ้ำซ้อนชะอำ โรงเรียนการศึกษาคนตาบอดธรรมะสากลหาดใหญ่ โรงเรียนการศึกษาคนตาบอดแม่สาย แล้วก็มีวิทยาลัยอาชีวศึกษาคนตาบอดขอนแก่น 10 โรงเรียนนะคะ เป็น 12 แล้วใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ ก็จะมีโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพนะคะ โรงเรียนสอนคนตาบอดสันติจินตนา โรงเรียนสอนคนตาบอดพระมหาไทยชลบุรี อีก 3 แล้วเป็น 15 นะคะ แล้วก็มีโรงเรียนสอนคนตาบอดมกุฏคีรีวันที่เขาใหญ่เป็น 16 แต่ตอนนี้โรงเรียนก็ยังไม่เรียบร้อยนะคะ แต่ก็มี 16 โรงนะคะ แต่ประเทศไทยของเราเป็นไงคะ มี 76 จังหวัด รวมกรุงเทพก็เป็น 77 จังหวัด ใหญ่มากเลยใช่ไหมคะ ฉะนั้นเนี่ยโรงเรียนสอนคนตาบอดมีอยู่แค่ 16 โรงเรียนเอง อ๋อ แล้วทำยังไงล่ะคะ เด็กจะไปกลับทุกวันได้ไหมคะ ก็ไม่ได้ไกลใช่ไหมคะ อย่างคนอยู่อำเภอ อะไรดีล่ะคะอ่ะ อยู่อำเภอไกลๆอ่ะอยู่สมมติว่าเขาอยู่เมืองเลย อยู่จังหวัดเลยอยู่อำเภอวังสะพุง เขาก็ต้องมาเรียนที่ขอนแก่นใช่ไหมคะเขาเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะเรียนที่บ้านของเขาเพราะว่ามันไม่มีโรงเรียนสอนคนตาบอด อยู่ที่บ้านของเขาใช่ไหมคะเรามีแค่16โรงเรียนทั้งประเทศและประเทศไทยของเราก็ใหญ่โต เบ้อเร่อบล่าเลยนะมี77จังหวัดรวมกรุงเทพใช่ไหมคะฉะนั้นเด็กๆของเราก็ต้องมาเรียนในโรงเรียนแล้วก็ต้องมาอยู่ประจำที่โรงเรียนนะคะ ทีนี้ ผู้ปกครองก็บอกเรียนโรงเรียนบ้านเราก็ได้นะเพราะคุณครูที่โรงเรียนบ้านเราเขาก็ไม่ว่านะเขาก็บอกว่ามาเรียนได้มาเรียนได้เลยมาเรียนกับเด็กๆทั่วไปนี่แหละสมมุติว่าเราอยู่บ้านโคกสูง เราก็ให้ลูกๆของเราไปเรียนที่โรงเรียนบ้านโคกสูงก็ได้ลูกเราตาบอดก็ไปเรียนได้ ค่ะ แต่ว่าลูกๆจะไม่มีความสุขเลยค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะลูกๆของเราเนี่ยเขาไม่เหมือนเพื่อนเขาเป็นคนตาบอดนะคะพอไปเรียนเนี่ยโรงเรียนปกติก็จะมีเด็กในห้องเรียน20คน30คน40คนหรือบางโรงเรียนโรงเรียนใหญ่ๆมีห้องหนึ่งมี50คนเลยนะคะเขาก็จะไปเรียนกับเพื่อนๆพอเขาไปเรียนกับเพื่อนๆเนี่ยคุณครูก็ดูแลเด็กตาดีเนี่ยนะ 30-40 คนก็เหนื่อยแล้วนะคะลูกตาบอดอีกคนนึงอย่างเงี้ยนะคะ พอเขาไปเรียนเนี่ยเขามีชื่อนะคะชื่อน้องเก๋ชื่อน้องกิฟชื่อน้องจอย แต่เพื่อนๆก็มักจะไม่เรียกเขาอะเรียกเขาไอ้บอดอีบอดทั้งนั้นนะคะล้อมันก็เป็นธรรมชาติของเด็กๆนะคะเขาก็จะชอบล้อกันนะคะล้อเลียนกันเรียกเตี้ยเรียกหยองเรียกอ้วนเรียกดำใช่ไหมคะก็คือล้อตามลักษณะของคนคนนั้นอย่างเงี้ยค่ะล้อกันแล้วยิ่งถ้าเพื่อนโกรธนี่ยิ่งสนุกเลยนะคะล้อแล้วถ้าเพื่อนร้องไห้หรืออะไรก็ยิ่งสนุกเลยบางคนล้อกันเองยังไม่พอล้อชื่อพ่อแม่กันด้วยยุคนี้ก็ยังมีนะคะล้อกันเรียกกันเรียกชื่อพ่อชื่อแม่กันนะคะก็สนุก แต่เด็กๆที่ถูกล้อสนุกไหมคะไม่สนุกค่ะลูกเราก็จะเป็นปมด้อยอันที่หนึ่งเพราะลูกเราไม่เหมือนเพื่อนโดนเพื่อนล้อค่ะเขาตาบอดนะคะอันที่สองที่ว่าลูกของเราไม่สนุกเลยก็คือว่าลูกๆของเราก็จะ ถูกยกเว้น ถูกยกเว้นนะคะแต่ถ้าผอ.กรพูดอีกภาษาที่ผอ.กรพูดบ่อยๆก็คือเขาจะเหลือเลือกนะคะเขาจะถูกยกเว้นค่ะอย่างเช่นว่าอ้าวมีงานกีฬาสีนะ มีเข้าค่ายลูกเสือนะมีทัศนศึกษานะมีกิจกรรมอะไรเนี่ย คุณครูก็จะบอกเขาว่าหนูไม่ต้องมาก็ได้นะลูกเพราะว่าหนูตาบอดหนูเล่นกับเพื่อนไม่ได้หรอกหนูไม่สนุก ก็คือถูกยกเว้นนะคะเขาก็จะไม่ได้ไป โดยธรรมชาติเด็กๆนะคะวันเด็กสนุกใช่ไหมคะอยากไปร้องรำทำเพลงกับเพื่อนนะคะวันกีฬาสีก็สนุกวันเข้าค่ายลูกเสือยิ่งทัศนศึกษาก็สนุกนะคะแต่พอลูกเราตาบอดลูกเราไม่เหมือนเพื่อนคุณครูก็จะบอกไม่เป็นไรไม่ต้องไปก็ได้ นะคะลูกเรา ก็จะไม่เหมือนเพื่อนแล้วค่ะไม่ไปแล้ว งั้นเขาก็จะไม่สนุกแล้วความเสมอภาคไม่มีแล้วนะคะอันต่อไปนะคะ เวลาในโรงเรียนจัดกิจกรรมอะไรก็ตามเนี่ยนะคะ ก็จะมีการแบ่งกลุ่ม อ้าวจับคู่ แบ่งกลุ่ม แบ่งกลุ่ม3คน แบ่งกลุ่ม4คน แบ่งกลุ่ม5คน หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เด็กตาบอดเนี่ย เขาก็จะเป็นคนที่ เหลือ คือไม่มีใครวิ่งมา มาเธอมาอยู่กับฉัน ฉันอยู่กับเธอ ไม่ ในสุดท้ายก็กลุ่มที่จับคู่ไม่ทัน ก็จะต้องรับเด็กคนนี้เข้าไปโดยไม่เต็มใจ ก็คือไม่มีเพื่อนอยากเอามาอยู่กลุ่มด้วยหรอก เพราะว่า เขาเป็นภาระน่ะ เขาช่วยไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่างคนต่างก็อยากได้คนเก่ง อยากได้คนมาอยู่กลุ่มกับตัวเอง อย่างเงี้ยนะคะ ฉะนั้นเด็กๆก็รู้สึกปมด้อย เด็กก็ไม่มีความสุข ทำกิจกรรมอะไรก็ไม่สนุก แล้วคุณครูก็ ไม่มีเวลาพอที่จะมาใส่ใจเด็กตาบอดคนหนึ่งนะคะ เด็กก็จะอยู่ไปเรื่อยๆค่ะ อยู่เขาก็ประเมินตามศักยภาพของเด็ก ก็คือให้ผ่านผ่านผ่านไปเพื่อให้จบ บางคนนะคะ เรียนตั้งแต่อนุบาลจนถึงป.6 จบมาไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไปนั่งเฉยๆ เขียนหนังสือไม่ได้สักตัวอ่านไม่ออก ก็พูดเป็นอย่างเดียวนะคะ เพื่อนๆก็จับมือจูงมือไป ท่านเด็กก็ปรับตัวปรับไป เด็กก็ชินเป็นธรรมชาตินะคะ ฉะนั้นเนี่ย เขาจะไม่มีความสุขเลย แต่ ไม่ใช่ว่าคนตาบอดจะอยู่กับคนตาดีไม่ได้นะคะ คนตาบอดเนี่ย จะต้องอยู่กับคนตาดีค่ะ คนตาบอดจะมาอยู่ในกลุ่มคนตาบอดอย่างเดียวตลอดไปตลอดชีวิตไม่ได้หรอก เขาต้องอยู่ในสังคมคนทั่วๆไปได้ด้วย แต่เขาจะต้องได้รับการ สอน เขาจะต้องได้ฝึกวิทยายุทธ ต้องผ่านโรงเรียนเฉพาะความพิการ จะต้องเป็นต้นกล้าที่แข็งแรงก่อน แล้วเขาถึงจะออกไปตรงนั้นได้ เราเรียกว่าเรียนร่วมนะคะ คือถ้าเขาอยู่ในโรงเรียนการศึกษาคนตาบอด อยู่ในโรงเรียนเฉพาะความพิการเนี่ยนะคะ เขาก็จะมีเพื่อนที่เป็นคนตาบอดเหมือนกันนะคะ คุณครูก็จะสอนเขา จะบอกเขาให้เขายอมรับความจริง ให้เขายอมรับความแตกต่าง ให้รู้ข้อจำกัดของตัวเอง ให้มีทักษะการช่วยเหลือคนอื่น ให้มีทักษะการขอความช่วยเหลือจากคนอื่น ให้มีทักษะทางสังคม ให้สามารถเดินทางด้วยตัวเองได้ ให้อ่านเขียนอักษรเบรลได้ ให้ใช้เทคโนโลยีได้ ให้มีความฉลาดทางอารมณ์ นะคะ ถ้าเขาผ่านโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดแล้วคุณครูประเมินแล้วเนี่ยว่าเขาได้นะ เขาเรียนได้ เขามีทักษะ ทางสังคม เขาสามารถที่จะร้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่นได้ เขาสามารถที่จะบอกคุณครู หรือบอกกับคนคนอื่นได้เมื่อเขาถูกรังแกหรือถูกเอาเปรียบ เขาผ่านวิชาการ เขาสามารถไปเรียนกับคนทั่วไปได้ อันนี้ผู้ปกครองก็พาไปเรียนกับคนทั่วๆไปได้เลยนะคะ แล้วก็มีลูกๆของเราในโรงเรียนสอนคนตาบอดเนี่ยค่ะ ไปเรียนร่วมกับคนปกติได้ แล้วบางคนเรียนเก่งกว่าคนตาดีด้วยค่ะ ในห้องมี 40 คนนี่เรียนได้ที่1เลยนะคะ เรียนโรงเรียนประจำจังหวัดด้วย คือนั่นคือเขาเข้มแข็งแล้วไปโรงเรียนมีเพื่อนล้อเขาก็ไม่อะไรแล้วเขารู้แล้วว่าอ๋อเขายอมรับได้นะคะหรือว่าเวลาคุณครูมอบหมายงานให้เขาก็ทำได้เขาทำส่งในคอมพิวเตอร์ก็ได้จะพิมพ์เป็นเบรลก็ได้จะพิมพ์เป็นตาดีแล้วก็ปริ้นให้ครูอ่านก็ได้เขาหรือว่าเวลาคุณครูบอกเขาว่าเขาไม่ต้องไปนะเขาก็บอกว่าหนูไปได้ไม่มีปัญหา นะคะหนูสามารถทำนั่นทำนี่ได้หนูไม่ต้องมานะหนูมาได้เขาก็พูดเขามีเหตุผลพอที่จะเล่าแล้วก็เข้มแข็งแล้วฉะนั้นเขาก็ไปเรียนร่วมได้ แต่ถ้าเขาไม่เคยผ่านเลยเนี่ยเขาก็จะเป็นปมด้อยแล้วเขาก็ไม่มีความสุขเลยนะคะคุณครูที่สอน บางท่านก็ไม่ได้เรียนการศึกษาพิเศษมาหรือเรียนการศึกษาพิเศษมาก็อาจจะไม่ได้รู้อักษรเบรลนะคะไม่ได้รู้วิธีการใช้คอมพิวเตอร์แบบคนตาบอดไม่ได้รู้อะไร ฉะนั้นเด็กๆจึงควรต้องมาเรียนโรงเรียนเฉพาะความพิการก่อน เพื่อที่เขาจะได้เข้มแข็งแล้วก็สามารถที่จะออกไปเรียนกับคนทั่วๆไปได้อย่างไรเนี่ย โรงเรียนการศึกษาคนตาบอดก็ต้องส่งเขาให้เขาไปเรียนต่อในระดับสูงขึ้นแล้วเขาก็ต้องอยู่ร่วมกับคนทั่วๆไปอยู่แล้วนะคะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะฝึกฝนเขาให้เขาเกิดความเข้มแข็งนะคะผอ.กรก็อยากจะสร้างความเข้าใจกับผู้ปกครองนะคะว่า เมื่อลูกๆของเรา เขามาอยู่โรงเรียนเนี่ยเขาก็จะได้เรียนอะไรบ้างนะเขาจะได้เรียนอ่านเขียนอักษรเบรลนะเขาจะได้เรียนคอมพิวเตอร์เขาจะได้รู้จากการใช้เทคโนโลยีนะคะเขาจะมีทักษะทางสังคมแล้วเขาก็ได้ฝึกฝนทักษะการใช้ชีวิตประจำวันเขาจะได้ซักเสื้อผ้าได้ทำกับข้าวได้กวาดบ้านได้ทำความสะอาดซึ่งเหล่านี้มันเป็นปัจจัยพื้นฐานที่ทุกคนต้องมีต้องเป็นอาบน้ำแต่งตัวเองได้มีบุคลิกภาพที่ดีนะคะแล้วเขาก็ต้องรู้ทักษะทางสังคมนะคะเขาอยู่ที่บ้านเนี่ยทุกคนตาดีหมดเลยมีน้องมีตามียายมีพี่มีพ่อมีแม่ตาดีหมดเลยแล้วเขาไปอยู่ตรงนั้นทุกคนก็จะอนุโลมเขาจะไม่เป็นไรหรอกตาบอดให้เถอะนะคะผิดก็ไม่เป็นไรตาบอดนะคะงอแงก็ไม่เป็นไรตาบอดนะคะตาบอดจะทำอะไรก็ไม่ต้องทำหรอกตาบอดนะคะเขาก็เลยไม่มีพัฒนาการเลยไม่ได้ทำอะไรเลยและพ่อแม่ก็เป็นห่วงมากมายก่ายกองเลยไม่ให้เขาทำอะไรสักอย่างเลยตรงนี้ก็เป็นวิธีการเลี้ยงดูที่ไม่ถูกนะคะเพราะว่าเราจะเป็นคนตาบอดหรือจะเป็นคนปัญญาอ่อนหรือจะเป็นยังไงก็ตามเนี่ยถ้าเราทำผิด ก็คือผิดนะคะฉะนั้นเราต้องเลี้ยงให้เขารู้ว่า เขาต้องเป็นคนดีด้วยนะคะเพราะการที่เขาเป็นคนตาบอดนี่เขาก็ต้องพึ่งพาอาศัยคนอื่นใช่ไหมคะต้องร้องขอความช่วยเหลือช่วยบอกหนูหน่อยค่ะ ช่วยหนูหน่อยค่ะอ่านให้หนูฟังด้วยค่ะนะคะเขาก็จะ ยังไงล่ะคะก็เป็นคนที่ สามารถที่จะทำให้ใครๆให้ความช่วยเหลือได้ พอเจอใครใครก็รักเขาใครก็เมตตาเขานะคะ ฉะนั้นผู้ปกครองคะเรามีลูกตาบอดนะคะ เขาไม่ได้อยากเกิดมาเป็นคนตาบอดเลยนะคะ ถ้าเลือกเกิดได้เขาก็อยากเกิดเป็นคนตาดี นะคะเขาอยากเป็นคนตาดีค่ะ ไม่ได้อยากเป็นคนตาบอดเลย แต่เมื่อมันเกิดมาแล้วอ่ะเป็นคนตาบอดแล้วเนี่ยเขาก็จะต้องได้รับการเลี้ยงดูที่ถูกต้อง ได้รับโอกาสที่เหมาะสมนะคะ โรงเรียนการศึกษาคนตาบอดของเราในมูลนิธิเนี่ยมีอยู่10โรงเรียนนะคะผอ.กรก็เข้าไปดูนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะลูกของคนที่เขามีความรู้ ลูกของคนที่มีการศึกษานะคะลูกของครูลูกของตำรวจลูกของทหารที่มีความเป็นคนตาบอดเนี่ยนะคะเขาก็จะให้ลูกเข้ามาเรียนนะคะเนี่ยขนาดเขามีความเป็นอยู่ที่ดีนะที่บ้านเขาอะนะคะแต่บางคนเราทุกข์ยากอะนะคะลำบากเป็นชาวไร่ชาวนาหาเช้ากินค่ำนะคะแต่เราก็ยังห่วงลูกนะเราก็ไม่ยอมปล่อยให้ลูกมาเรียนหนังสือ นะคะไม่ยอมเพราะเรามองว่าสงสารเขาจังเลยนะเขาจะน่าจะได้อยู่กับพ่อกับแม่ฉะนั้นพ่อกับแม่ต้องให้โอกาสเขานะคะโดยหลักการธรรมชาติ คนเกิดก่อน ก็ต้องตายก่อนอันนี้คือหลักการธรรมชาติเนาะคือเราไม่ได้ผิดธรรมชาตินะคะฉะนั้นพ่อแม่เนี่ยถ้าเป็นไปตามธรรมชาติพ่อแม่ก็ต้องตายก่อนลูกตายายก็ต้องตายก่อนลูกตายก่อนหลานแล้วพอเราตายไปแล้วใครจะดูแลเขานะคะถ้าเขาได้มาเรียนหนังสือนะคะเขาก็จะสามารถเลี้ยงตัวเองได้ช่วยเหลือตัวเองในชีวิตประจำวันได้และในที่สุดก็อาจจะมีอาชีพประกอบอาชีพเลี้ยงตัวเองได้และยังไม่พอยังเลี้ยงพ่อแม่คนแก่เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องได้ด้วยนะคะซึ่งก็มีคนตาบอดหลายคนเลยที่เป็นศิษย์เก่าของเราที่สามารถเลี้ยงตัวเองได้แล้วก็ยังเลี้ยงดูพ่อแม่พี่น้องได้ด้วยนะคะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนี่ยผู้ปกครองเนี่ยอยากให้ลูกเราเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าอยากให้ลูกของเราเรียน แล้วก็มีงานทำเลี้ยงตัวเองได้แล้วก็ยังเลี้ยงพ่อแม่ได้ด้วยอยากให้เขาเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าถ้าเราอยากให้เขาเป็นอย่างนั้นเราก็ต้องให้โอกาสเขานะคะเราคิดถึงหลักการว่า คนตาดีคนร่างกายแข็งแรงคนไม่พิการเนี่ยคนที่มีร่างกายสมบูรณ์เนี่ยนะคะถ้าเขาไม่ได้เรียนหนังสือ เขาจะทำอะไรคะเขาก็เอาร่างกายของเขาที่แข็งแรงเนี่ยนะคะไปประกอบอาชีพเช่นไปหักข้าวโพดไปตัดอ้อยไปถางหญ้า ไปแบกหินแบกปูน ไปกวาดขยะไปคือร่างกายเขาแข็งแรงใช่ไหมคะเขาก็เอาร่างกายของเขาเนี่ยไปทำงานแล้วก็ได้รายได้มาเลี้ยงชีพ และถ้าลูกเราตาบอดล่ะ ลูกเราตาบอดแล้วไม่ได้เรียนหนังสือไม่ได้อะไรลูกเราจะไปทำอะไร ลูกเราจะไปหักข้าวโพดได้ไหมลูกเราจะไปตัดอ้อยเหมือนเขาได้ไหมลูกเราจะไปถางหญ้าเหมือนเขาได้ไหมลูกเราจะไปแบกหินแบกปูนเหมือนคนอื่นได้ไหมก็ไม่ได้ ใช่ไหมคะ ฉะนั้นเขาต้องเรียน พอเขาเรียนแล้วก็มีอาชีพที่เหมาะสมกับเขานะคะ ตอนนี้เนี่ยอาชีพของคนตาบอดเยอะแยะเลยนะ ไม่ใช่แค่ขายลอตเตอรี่ ไม่ใช่แค่นวดแผนโบราณนะคะ แต่คนตาบอดทำได้หลากหลายมากเลยนะคะ เป็นครูบาอาจารย์ก็ได้นะ เป็นนักกฎหมาย เป็นที่ปรึกษาทางกฎหมายก็ได้ เป็นนิติกร เป็นทนายความ เป็นล่ามนะคะ เป็นคนแปลภาษานะคะ เป็น อะไรเดียเป็นนักร้อง เป็นนักดนตรีนะคะ เป็น call center เป็นคนรับโทรศัพท์ หรือว่าเป็นโปรแกรมเมอร์เป็นคนทำงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ เกี่ยวกับเทคโนโลยี เยอะแยะเลยนะคะ ฉะนั้นอาชีพหลากหลายมาก เป็นนักกีฬาทีมชาติก็มีนะคะ ลูกๆของเราหลายคนก็เป็นนักกีฬาทีมชาตินะคะ ฉะนั้นนี่คืออาชีพของเขา ถ้าเขาได้เรียนหนังสือ คุณครูค้นพบความสามารถของเขา ก็ส่งเสริมเขาให้เขามีทักษะที่ดีขึ้นได้นะคะ อย่างไรก็ตามเราก็ ไม่ได้คาดหวังว่าทุกคนจะต้องเป็นทีมชาติหรอกนะคะ ทุกคนต้องเป็นที่หนึ่งของประเทศหรอก แต่อย่างน้อยเขาก็ได้รับโอกาสนะคะ ก็ได้มีเพื่อน ได้ฝึก ทักษะในชีวิตประจำวันอะไรด้วยหลายๆอย่างเหล่านี้ก็เป็นโอกาสของเขาที่เขาจะได้มาเรียนหนังสือ ฉะนั้นก็อยากจะบอกผู้ปกครองทุกๆคนนะคะว่าถ้าเรามีโอกาส นะคะ เราไปเจอคนอื่นๆนะคะ เมื่อลูกของเราเป็นแบบอย่างแล้วแหละ ลูกของเราได้มาเรียนหนังสือแล้วนะคะ เวลาเราพาลูกเราไปนั่นไปนี่คนก็จะชื่นชมนะคะ โอ้เนี่ยขนาดตาบอดนะยังรูปหล่อขนาดนี้เลย อุ้ยขนาดตาบอดนะ ยังสะอาด อุ้ยตาบอดนะ มือเล็บเท้าปากฟันสะอาดสะอ้านแต่งตัวดี กริยามารยาทดีเขาก็ชมนะคะ ถ้าลูกเราได้เรียนหนังสือเขาก็น่ารักอะค่ะ บุคลิกก็ดี ไปที่ไหนคนก็จะชื่นชมนะคะ และพ่อแม่ก็รู้สึกภาคภูมิใจในตัวเขาด้วยนะคะ พ่อแม่คะไม่ต้องอายที่จะพาเขาออกไปสังคม ไปนู่นไปนี่นะคะ เขาก็อยากได้รับการยอมรับจากผู้คนในสังคมเช่นเดียวกันนะคะ ฉะนั้น ก็อยากจะเชิญชวนผู้ปกครองทุกๆคนนะคะว่า เมื่อเจอใครก็แนะนำให้ลูกๆมาเรียนหนังสือ เขาเกิดมาเป็นคนตาบอด ถ้าเลือกได้เขาก็ไม่อยากเป็นนะคะ ไม่มีใครอยากเป็นเลย อยากเป็นคนตาดี แต่ถ้าเป็นแล้ว แล้วเขาโชคดีได้มาอยู่กับผู้ปกครองที่มีทัศนคติที่ถูกต้อง ผู้ปกครองที่ให้โอกาสเขา ผู้ปกครองที่รักเขา อยากจะดูแลเขานะคะ อยากจะให้เขามีชีวิตที่ดี เราต้องให้เขามาเรียนหนังสือ แต่ถ้าเรารักตัวเอง เราคิดถึงเขา เราเป็นห่วงเขา เราก็เก็บเขาไว้กับตัว อันนี้ เป็นการทำลายเขา พ่อแม่รังแกฉันเลยนะคะ ก็ให้ผู้ปกครองได้เข้าใจและได้ตระหนักเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ด้วยนะคะ ก็ เมื่อลูกๆกลับไปอยู่บ้านในระหว่างปิดเทอมนะคะ ก็อยากจะให้พ่อแม่เนี่ยให้โอกาสเขานะคะ ให้เขาได้มีหน้าที่นะคะ มีหน้าที่ช่วยล้างจาน มีหน้าที่ช่วยเก็บกวาดบ้าน มีหน้าที่ช่วยกรอกน้ำนะคะ เวลาทำกับข้าวเขาช่วยหั่นผักได้ไหม ช่วยโขลกพริกได้ไหมนะคะ ให้เขาได้มีหน้าที่ได้มีบทบาทได้มีส่วนร่วมในครอบครัว ให้เขาได้มีตัวตนอยู่ในบ้านนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เขามีความสุข แล้วก็ถ้ามีโอกาสคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องอบรมคุณธรรมจริยธรรมให้เขานะคะ ว่าเนี่ยไม่ใช่เล่นโทรศัพท์ทั้งวันเลยนะ คุยโทรศัพท์ทั้งวันเลยนะ หรือว่าพูดจาไม่สุภาพ พูดจาไม่เพราะเลย อย่างเงี้ยนะคะ ก็มีโอกาสก็แนะนำเขาพูดกับคุยกับเขานะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเปิดเทอมก็คงได้พบกัน ในระหว่างนี้หากว่าผู้ปกครองพบว่า ลูกๆของเราก็มีปัญหาอะไรก็ตามนะคะ ที่ผู้ปกครองอาจจะแก้ไขปัญหาไม่ได้หรือไม่เข้าใจ ก็ให้โทรศัพท์สอบถามคุณครูที่โรงเรียนนะคะ เรายินดีที่จะให้คำแนะนำนะคะ คุณครูก็คิดถึงลูกๆนะคะ ปิดเทอมไม่เจอกันนะคะ รอคอยเหมือนกันว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะเปิดเทอม คุณครูก็เหงาอยู่นะคะทำเอกสารไปก็คิดถึงลูกๆด้วยนะคะ ก็ขอให้ผู้ปกครองพักผ่อนนะคะ แล้วก็ทำกิจกรรมกับลูกๆที่บ้านอย่างมีความสุขและเปิดเทอมค่อยพบกันนะคะสำหรับช่วงนี้ก็ขอจบการพูดคุยแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ